โอเคครับผมก็ขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมเนี่ยก็จะมาเล่าผลด้วยเซตเก่านะผมนะครับ อย่างเช่นซูซุยหมัด superhuman แล้วก็ผลมืดกันนะผมนะครับ มาดูว่าสมัยนี้ยังใช้ได้อยู่ไหมครับผม ซึ่งก็มีเผ่าสกายผลสายฟ้าดาบซูซุยนะครับผมถึงจะเป็นผลมืดนะครับ ซึ่งผลนี้ผมก็ไม่ได้เล่นนานเหมือนกันนะครับผมนะเออลองมาเล่นดูนะครับ และนี่ก็ส่วน stat ครับผมก่อนไปล่านะครับ ก็แน่นอนครับผมซูซุยเนี่ยก็สายดาบแล้วครับ นี่ ตัวของแต่งเราไหนก็วันโดฟ้าผมนะครับ ก็ วันโดฟ้าทุกอย่างเลยครับผมเพราะว่าแว่นเนี่ยมันก็คือลดพวก cooldown ให้ cooldown ไวขึ้นครับ วิ่งไวนะครับผมนะเออนะบวกพวกเลือด energy ถือว่าดีมากเลยนะครับ ก็จะเป็นประมาณผมเริ่มเริ่มล่าดีกว่าครับ ว้าว คูชิตะ เวนอม ผลนี้เจอผมเล่นผลมืดเขาน่าจะสู้ยากนิดนึงเจอผลนี้ จุกๆไปก่อนครับ โอ้มีคนออกมานู้นด้วย แล้วฆ่าเวนอมเหมือนดีกว่า อืมเห็นปะ โอ้สามพันกว่าถือว่าโมงแรงอยู่นะผมคล้ายๆแบบใช้ก๊อตแบบชาร์จค้างอะไรประมาณนั้น มีผลแสงสู้อยู่นู้นด้วยแสงกับน้ำแข็งมาครับ เท่าที่ผมเห็นตะกี้ ผมปาดซูซู skill X ไม่โดน ว้าว คีย์บอร์ดเบิ้ล very good นะ จะตายแทนเขาเลยนะพวกคีย์บอร์ดเบิ้ลกดผลมืดไม่ได้เลย สวยกว่าจะตายครับผม คีย์บอร์ดเบิ้ลเล็กสีข้างในอย่าบ่อย ผมไปนัวคนที่อยู่แถวๆนู้นแป๊บหนึ่ง ผลแสงกับน้ำแข็ง อ้าว น้ำแข็งตายละเหลือแสง เฮ้ย หยุดหนี สวย ทีนู่นยิงสู้อยู่เลยนะเพื่อน ก็ skill Z ของมาซูเปอร์แมนถือว่าโดนยากนิดหน่อยนะครับ
Two thousand years later.
อืม ไปเป็นนักหนีไหม อืม และ skill ไม่โดนเลยสัก skill เฮ้ย เออ กว่าจะตาย โคตรยาก skill พลาดเดี๋ยวดีที่ผมเปิดเผาไว้อยู่ เปิดเคน ข้อเสียของเซตเก่าก็อาจจะมีอยู่นิดหน่อยครับตรงที่ศัตรูสามารถเปิดเคนได้นะครับ และอาจจะเป็นที่คีย์บอร์ดมันด้วยว่า ปุ่มเบิ้ลเท่านั้นนี่เยอะมากเลย มา ในเมื่อที่เองสแปมอย่างนี้แล้วก็ เดี๋ยวเจอเผ่าวีสี่ มีคนสู้อยู่ด้วย เนี่ยทำไม skill ผลมืด skill V ผมไม่โดนเลยสักรอบ เออไม่โดนเลยเออ very good โอ้ยกว่าจะโดนได้โคตรยากเลยครับแต่ละคนน่ะ เออ เหมือนว่าเซิร์ฟจะ ping ด้วยมั้งครับผมพอตะกี้ใช้ skill แล้วก็ดีเลย โอ เอ็ม จี PUN GAMING ว้าว เรียบร้อยไปอีกหนึ่งคนครับผม อืม อ่ะเขาจะดึงหอกกระตาคุรีไปไหนนั่นน่ะ สับเรียบร้อย โดนสับตาย easy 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 อะไรนะ อยู่ดีก็พิมพ์ easy เฉยเลยครับผม งงนะเพื่อน เอ็ม วันวัน อยู่ดีก็ easy easy มาลีนด้วย โอ้กีตาร์บุ๊กมีคนเปิดเผ่าสกายด้วยผมหนึ่งคนนะ โอ้โหไม่ตายได้อย่างไรกัน แต่ก็ไม่รอดอยู่ดีนั่นแหละ มีผลพอเท่าหมดเลยครับผม ยืนยืนอะไรเพื่อน ต้องคายได้ โดนลัดไม่ได้ เรียบร้อย โอ้โดนดึงเข้ามาในมิติอย่างนั้นเหรอ โอ้แรงนั่นน่ะ เอาไปเล่นไปครับผมดาบยามะก็แรงเหมือนกัน นี่ระเบิดไปสิ skill V ปะ อืมปกติตอนแรกไม่โดนผมแต่คือเขาก็โดดมาโดนเองนะ สองคนนี้สู้อยู่นะครับผม เออ last shot ตึงๆ
โอ้พระเจ้าจอร์จ
โมจิกับหมัดอิเล็กโต นี่เจอคนเล่นเซตนี้บ่อยๆ โอ้ เกือบไปครับผม เอ้ย ยามะมาจากไหนเนี่ย เปิดเผาเลยนะงั้นนะผมโดนเวียง วู้เปิดเผาเลยเหรอ จ้องจะเล่นผมด้วยนะ เรียบร้อย โดนโมจิคนหนึ่งหมุนเฉยเลย อะไรเจ้าเหรอ ระเบิดไปครับผม โอเค เฉียด เฉียดมากเลยตะกี้เกือบโดนเหวี่ยงซะละ ผมต้องเล่นคนที่เปิดเผ่าเงือกก่อนนะครับ คนนี้ก็คือน่าจะสู้ยากเนาะเขาเปิดเผ่าเหมือนผมนะ อืมสองนับสามไปครับผมถือว่าได้เลือดกับซัมพิน่าแล้วกัน สวยครับ เกาะน่าจะหมดแล้วนะ หรือเปล่า มีโมจิคนนึงด้วยมงต่อตอดไปก่อนเลยละกัน สวยสับโดน ผมกำลังจะกด skill X ซุยๆเลยนี่ โดนไหม ไม่โดน แล้วผมก็เกือบโดน skill X โมจิเขา เออ ดู stun ไป เออ นี่ พยายามอย่าให้เขาตีผมเหมือนกันครับ เพราะว่าโมจิเนี่ยเป็นผลที่เด้งเกาะให้กับเผ่าเงือกเนี่ยถือว่าดีมากเลยนะ เราจะจุ๊ไปก่อน ว้าว เป็นการต่อที่ปิกจริงเลยนี่ เคนอย่างนั้นเหรอ ใครใช้ผลโอเปะ ไม่ต้องหนี ไม่ต้องหนีเรียบร้อย สวัสดีเพื่อน แต่ก่อนจะลองผลนี่ก็ต้องลองในเซิร์ฟวี มาลองในเซิร์ฟส่วนรวมก็ตายไปซะ โอ้โห ดูเลือดเขาไม่ตายอย่างไรกัน เรียบร้อย ผมพูดมันทันขาดคำตายเลย เอ้ย ยืนกันทำอะไรสองคนนะ เรียบร้อยไปอีกหนึ่ง หรือว่าน่าจะตายไวเลยนะผม เพราะหรือเพราะอาจจะเป็นที่ผมเปิดเผ่า วี สี่ ด้วยกันนะ บนสายฟ้าบนสายฟ้า โอ้ย โอกาสไปสู่สายฟ้าก่อน น่าจะเปิดละ อืม <laughs> ออกเกมเลยเหรอ skill V ไปครับ สวยมาก แตกครับผมไม่รอด วู้สามทับสามนะครับ พิมพ์ไปก่อนเลย เจเจ วันดีผลโอเปะเปิดอีกรอบนึงมะผมไม่แน่ใจเว้ย เปิดอีกรอบนึงโอเค น่าอะไรนะโมจิจะมาเล่นผมอีกรอบนึงอย่างเงี้ยนะ โอ้โหแล้วดูจูข้างในวงรูม ว้าวโดนเต็มๆเลย เรียบร้อย ไม่รอดผลโอเปะ เปิด skill มาตั้งอย่างเท่เลยตะกี้ สับ สับพลาดไป ไม่รอดอีกรอบนึงแน่โอเคเขาเปิดเคนครับตะกี้ อืม ตายไปอีกหนึ่งรอบครับผม ถือว่าถือว่าโหดเหมือนเดิมนะครับผมนะเออเซตนี้เซตเก่าสำหรับคนที่เล่นผลมืดเก่งเนี่ยผมเลยอย่างโหดครับ แบบสมมุติเราดูโดนแล้วเขาเปิดเผาแล้วก็ใช้ skill X แล้วก็ warp ขึ้นจุกๆอะไรประมาณนี้นะครับ ว่าผลนี้เป็นผลที่ skill warp เนี่ย cooldown ค่อนข้างจะไวเลยนะครับ เอาละผม ก็ น่าจะมีเพียงเท่านี้นะสำหรับการล่าหัวได้ผลมืดดาบซุยแล้วก็หมัดซูเปอร์เมนนะครับผม เซตเก่ายังโหดเหมือนเดิม ก็ใครชอบเนี่ยก็ลืมฝากกดไลค์กดติดตามผมบ๊ายบายครับ กูดบาย